ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก่อนเราจะมาพูดถึงความสมจริงนะคะของการเก็บรายละเอียดของค่าย Naughty Dog กันค่ะ ก็สำหรับค่าย Naughty Dog เนี่ยเราถือว่าเขาเป็นค่ายที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียด พวกองค์ประกอบภาพสีแสง พวกเกี่ยวกับแบบว่า ความใส่ใจในการหาข้อมูลอะไรต่างๆ เอามาทำในเรื่องราวในเกมของเขานะส่วนใหญ่เกมของเขานะคะ ก็จะมีการเสริมเติมแต่งนะคะ ก็คือมีการแบบว่าอิงจากเรื่องจริงบ้างเล็กน้อย แล้วก็มีการเสริมเติมแต่งอย่างเช่นเกม Unchart อย่างเงี้ย ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการหาสมบัติการอะไรเงี้ยก็จะมีอิงจากความจริงบ้าง แล้วก็มีบางส่วนที่เติมแต่งเพื่อความบันเทิงความสนุกตามเนื้อเรื่องของเขา แล้วก็ในส่วนอีกเกมหนึ่งก็อย่าง The Last of Us อย่างเงี้ย ก็จะเป็นสไตล์แบบว่า คือเราเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดหรือว่าเป็นการเอาชีวิตรอดของคนที่เขาอยู่บนโลกที่มันแบบว่าล่มสลายโดยการที่มันมีการแพร่เชื้ออย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีความมืดมนมีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรื่องขององค์ประกอบเนี่ยก็เราบอกได้เลยว่าเขาเนี่ยจัดเต็มจริงๆนะคะสำหรับค่าย Naughty Dog ค่ะ เรามาดูUnchart นะคะ ก็คลิปที่ก่อนเราในยกตัวอย่างมานะ ก็ตรงเนี้ยมันจะเป็น part ที่แบบเกือบสุดท้ายแล้วนะตอนที่เข้าไปเล่นเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเกาลัดก็ แต่ตอนเล่นครั้งแรกนะเกาลัดเนี่ยยังไม่ได้อ่านอะไรเกี่ยวกับ อินเดียเยอะอะค่ะคือยังไม่ได้อ่านอะ
You just
ก็เลยยังไม่ทราบว่าเรื่องราว
totally crushed that moment. You know that, right?
มันเป็นอย่างไรในอินเดียอะไรแบบเนี้ยแต่พอกลับมาเล่นอีกรอบนึงเนี่ย
Yeah.
กลายเป็นว่า เฮ้ย เราพอจะรู้เรื่องราวอินเดียบ้างนะ เราก็เลยลองเข้าไปเล่น Unchart คือไม่ได้ตั้งใจ
How do we get in?
ว่าเฮ้ยรู้แล้วฉันจะเข้าไป
Don't know.
นั่งเล่นอะไรเงี้ย
Looks like dwellings along the side.
เบื่อเบื่อก็เลยหยิบ Unchart ขึ้นมาเล่น นะ
So let's go up.
กลายเป็นว่าเขาเนี่ยเก็บรายละเอียดของแบบการหาข้อมูลกับอะไรเงี้ยได้ค่อนข้างดีมากนะคะ ก็สำหรับทางเข้านะคะ พอเราเดินเข้าไปเนี่ยในฉากที่ก่อนรัดแคปมาเนี่ย ก็จะมีองค์พระศิวะอยู่
Just keeps getting more and more spectacular.
นะคะแล้วองค์พระศิวะเนี่ย เขาก็สร้างให้แบบเหมือน องค์พระศิวะ
And in case there was any doubt this was Belur,
นั่งอยู่บนโคนนทิ โคนนทินะ
Lord Shiva.
คะก็เป็นพาหนะของมหาเทพค่ะ
Or Nandi. And I'm guessing that Ganesh
แล้วก็มี วาสุกรีนะคะ
is the skeleton.
เป็นราชาแห่ง งูเนี่ยอยู่บน
Could be.
คอด้วย
Might also be Kartikeya, Shiva's elder son.
มหาเทพนะ คะเขาก็จะ อุ้ม
He's the Hindu god of war.
ในรูปปั้นที่ เขาสร้าง
Sounds like they chose different paths.
ไว้ก็คือในทาง Naughty Dog ทำไว้เนี่ยก็จะเป็นมหาเทพนะคะ ก็อุ้มกาลติเกยะ
Damn it!
ก็เป็นลูกชายนะคะ
They've blown the entrance.
ผู้เป็นเทพเจ้าแห่งสงครามค่ะ
Gotta be another way in.
แล้วก็เวลาที่จะนั่ง
They're
เวลาที่มหาเทพก็คือองค์พระศิวะเนี่ยนะคะ เวลาที่ท่านจะนั่งนะท่านเนี่ยจะนั่งแล้วก็เอาขาเนี่ยลงพื้นข้างเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าท่านเอาขาลงสองข้าง เนี่ย
Look at this.
แผ่นดินจะหนักนะโอ้โหแบบเก็บรายละเอียดดีมากอะเกาลัดนั่งเล่นไปเกาลัดยังอึ้งอะคือเกาลัดดูแบบดูรูปปั้นเขานี่คือเขา
It's an altar of some kind.
ศึกษามาเยอะมากนะคะ เพราะว่าพระศิวะเวลานั่ง
Looks like the king suffered dearly for their people.
พระ ศิวะจะไม่เอาขาลงอีกข้างหนึ่งนะคะ เวลาท่านแบบนั่งอะ เราจะเห็นใน ซีรีส์ต่างๆ ที่เป็นแบบ
They weren't just protecting the tusk.
ซีรีส์แบบมหากาลีหรืออะไรเงี้ยที่เราเห็นเนี่ย เราจะเห็นพระศิวะเนี่ย
Historians believe that it was a symbol of
จะนั่งเอาขาขึ้นข้างหนึ่งและอีกข้างหนึ่งลงพื้นนั่นเองนะคะเพราะว่าจะมีตอนหนึ่งที่แบบพระศิวะ
power and dominance, but
เนี่ย
I reckon they misunderstood.
เอาขาลงสองข้างค่ะมันจะมีเหมือนเรื่องเรื่องหนึ่งกับเราเคยอ่านเจอ
It was a symbol of their people, of their
ว่าพระศิวะเอาขาลงสองข้างแล้วก็แบบทำให้
culture.
รู้สึกจะทศกัณฐ์มั้งไม่สามารถแบก
It was a symbol of them.
เขาไกรลาสได้ค่ะ เพราะว่าพระ ศิวะ เนี่ย
Wait, so what are these?
เอาขาลงแล้วทำให้แบบแผ่นดินหนักขึ้นนั่นเองนะคะ พระศิวะเนี่ยก็เลยไม่เอาขาลงอีกข้างหนึ่งนั่นเองค่ะ อันนี้คือการเก็บรายละเอียดที่แบบสุดยอดมากๆนะคะของค่าย Naughty Dog ค่ะ แล้วทางเข้าหน้าบนประตูอ่ะ ข้างบนประตูวิหารของเขาที่เราเดินเข้าไปเนี่ย ก็จะมีรูปปั้นศิวะนาตราชด้วยนะคะ ก็จะเป็นอีกเขาเรียกอะไรมันเป็นการไล่ลำขององค์พระศิวะอ่ะเป็นศิวะนาตราชอะค่ะ คือเกาลัดเห็นแล้วก็รู้สึกว่า เขาเก็บรายละเอียด ข้อมูล แสงสี การจัดองค์ประกอบ Naughty Dog เนี่ย สำหรับเกาลัดนะเกาลัดว่าเขาคือที่สุดแล้วอะ ค่ะ ในการจัดองค์ประกอบอะไรเงี้ย
There, see?
ซึ่งเกาลัดบอกแล้วว่าเกาลัดเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่โอ้โหรู้จริงรู้จังรู้ลึกแบบ
Something big, all right?
ในเทพอินเดียทั้งหมดเลยนะคะ
Oh,
แต่ว่าส่วนที่เรารู้แล้วเราก็เล่นในเกมเนี้ย
I said it yourself.
แล้วเราพอจะรู้เนี่ย คือเราก็สามารถเห็นเลย ค่ะว่าเขาเนี่ย
You wanted to keep you safe.
เก็บรายละเอียดจริงๆ บางส่วนเนี่ยก็อาจจะมีการเสริมเติมแต่งพวกปริศนาต่างๆในเกมค่ะ ให้มันมีการผจญภัยเพื่อการเล่นเพื่อความสนุก นะแต่สำหรับอีกเกมหนึ่งของเขาเนี่ยก็คือเกม The Last of Us ที่เรารู้จักกันดีนั่นเองนะคะ คือตัวเรื่องเนี่ยมันจะอยู่ ในโค
I can't let Asav get that tusk.
รงเรื่องที่แบบว่าโลกเนี่ยมันล่มสลายเพราะเชื้อ มันก็เลยทำให้
No.
ประชาชนเนี่ยแตกกันแบบแตก เครือ
No, we can't.
นะต่างคนต่างอยู่ คนเอาชีวิตรอดมั่งอะไรมั่ง แล้วก็เริ่มเพิ่งจะมีการสร้างเมืองเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันนะคะ แต่ก็
Thank me after I get out of this alive.
ยังแบบไม่สมบูรณ์เหมือนแบบตอนที่
<laughs>
โลกยังไม่ล่มสลายเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย
Fair point.
ลูก เล่นนะคะโทนแสง
Don't forget the mesh.
โทนสี
Oh.
ความมืดมน ลูก เล่นการจัดแสงสีใน
Glad I brought this.
The Last of Us เนี่ยอาจจะน้อยลงไม่เหมือน Unchart คือเหมือนความแบบมันเหมือนเน้นความมืดมน
My God.
เน้นความแบบว่า
Are you serious?
มันเศร้า มันรู้สึกเศร้า รู้สึก มืดมนแล้วก็องค์ประกอบมันอาจจะแบบแสงสีไม่ชัด
I've run out of words. Shit.
มากมายอะ ค่ะ
This work.
อาจจะไม่ได้แบบเห็นชัดเจน เห็นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนของ Unchart ที่แบบ
What on earth is this place?
โอ้โหตลาดอินเดียเงี้ย เราเดินทีแล้วก็มีแบบ
Throne room,
ไหมีอะไรแบบ
place to hide a magnificent bejeweled tusk.
เห็นได้ชัดมากว่าเฮ้ยตลาดมีแบบการเล่นสีเล่น
Let's hope so.
แสงเล่นภาพอะไรแบบนี้นะ
As it stays going on.
คะ
It'll be most.
ซึ่งใน The Last เนี่ยเราอาจจะเห็นแต่ว่ามันอาจจะเป็นสีที่แบบโทนใกล้เคียง กัน หรือสีที่มัน
No going back now.
ดูอึมครึม ดูแบบ
Oh no.
ที่มันดูแบบ
Oh no, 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 no!
ให้อารมณ์ แบบความเศร้าหมอง ให้อารมณ์แบบเวิ้ง
Oh, good suggestion.
ว้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่เหมือนกับ Unchart เพราะว่าโครงเรื่องหรืออะไรมันก็คนละแนวกันเนาะ
Ah, that was a close one.
ทีนี้พอเราเห็นเนี่ย คือมันก็จะแบบ อาจจะไม่ชัดเจนอะใน The Last เพราะด้วยความที่บอกว่ามันมืดมนอะไรแบบนี้นิดนึงก็อาจจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยเราเล่นไงเราก็จะเห็นซากปรักหักพัง เห็นแบบบ้านที่มันพังแล้ว เห็นอะไรแบบเนี้ยนะคะ ในขณะที่เราเล่น Unchart เนี่ย มันเป็นการผจญภัยในป่าลึก หาสมบัติ ในที่ที่มันอุดมสมบูรณ์ หรือในที่ที่มันแบบ ลึกลงไปแทบจะแบบไม่มีคนเข้าไปถึงได้ อะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็อาจจะเห็นในส่วนของความสวยงามของธรรมชาติ นครวัดวิหาร แล้วก็จะเห็นการเล่นสีต่างๆ เห็นองค์ประกอบต่างๆที่มันสวยงามนั่นเอง โดยส่วนตัวนะเกาลัดน่ะ ชอบทั้งสองเกม คือองค์ประกอบ ถ้าเป็นองค์ประกอบอ่ะ จะชอบแบบพวกวิว องค์ประกอบสีสัน แล้วก็เราจะชอบ Unchart มากกว่า เพราะว่า Unchart เขาแบบ เขามีความแบบเหมือนด้วยความที่ว่าโครงเรื่องเขาอะมันสามารถทำให้สีสันสดใสได้ ทำให้ดูแบบมีลูกเล่นสีอะไรแบบจัดแสงจัดอะไรแบบองค์ประกอบภาพอะไรพวกของเขาเงี้ยมันสวยอะค่ะ แต่ถ้าเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะชอบ The Last of Us นะคะ คือเวลาเราเล่น Unchart นะ มันให้ความรู้สึกว่าเล่นแล้ว คือ Unchart เนี่ย มันให้ความรู้สึกว่าเราเล่นแล้วเรารู้สึกอิ่มใจ สนุก สวยงาม มันมีโทนสีโทน
That one is my favorite.
แสงองค์ประกอบตื่นตาตื่นใจอะไรเงี้ย
It makes your eyes twinkle.
ในขณะ ที่ถ้าเราเล่น
Does it now?
The Last of Us อะ มันจะได้ feel แบบความมืด มน
Half price if you buy two.
ความแบบ เราจะต้องแบบเอาชีวิตรอด
Wow.
โทนสีโทนแสงก็จะแบบมืดมืดหม่นหม่นหน่อยอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ มันเกี่ยวกับโลก
You again.
ล่มสลาย
Is this your stall?
ก็จะมีพวกองค์ประกอบตึกพัง
<laughs> No, my father's.
ตะไคร่น้ำต้นไม้รก
How much?
อะไรแบบนี้ค่ะ
800 rupees, please.
นะคะซึ่งมันมีนะ
800 rupees.
ที่สวยงามมีแต่มันแบบคนละสไตล์ไง
Okay for you, 550.
มันคนละแบบนะคะ ซึ่งเวลาเราเล่น The Last of Us เนี่ยเราก็จะได้เห็นเรื่องราวชีวิต
Oh.
ความดราม่าเศร้าเสียใจ
So,
ซึ่งก่อนเราเล่นที่ไรเนี่ย ร้องไห้ทุกที
does your father usually leave you here alone?
<laughs> ภาค2เนี่ยเล่นที่ ไรร้องไห้ทุกทีก็เลยแบบ
No, he's away fighting the devils.
เล่นแล้วมันรู้สึกแบบ เศร้าอะเศร้าแล้วมันทุกข์แล้วมันร้องไห้
The Indian army called him up, did they?
อะไรเงี้ยนะคะที่เก่าเราเล่น Unchart มัน เหมือน
No, he volunteered.
เห็นความแบบสวยงามอะไรแบบเล่นแล้วเรารู้สึกอิ่มใจอะไรเงี้ยนะคะก็มีความแตกต่างกันของโครงเรื่องเนาะ
Really? Well, if it was my choice, I wouldn't leave you here alone.
นะ แต่ ที่ดีที่สุดของเขาเลยคือเกาลัดเนี่ ย
All right.
ยังคงรักค่าย Naughty Dog นะคะเพราะว่าเกาลัดเห็นถึงความพยายามมากๆในการที่เขา
That's 300.
สร้างรายละเอียด
Better deal. 400 rupees plus Ganesh.
องค์ประกอบภาพขึ้นมาแบบ
Huh.
คือมีการใส่ใจการหาข้อมูลแล้วการสร้างสรรค์การทำ
You don't want this. It's broken. See?
You don't know the story?
องค์ประกอบภาพอะไรมันสวยงามมากเลย สีการเล่นสีในภาพ
Ganesh fought Parashuram while standing guard at his father's door.
เวลาแบบเราเดิน ตลาดเดินที่ไหนเนี่ยมันก็จะมีการ
Yes, to defend the honor of his father, Shiva,
เล่นสีแบบ
and got his tusk hacked off for his trouble.
สีน้ำเงินสี เหลืองอะไรแบบคือเขาเล่นสีเป็นอะ70 30อะไรแบบเนี้ย
Interesting.
ซึ่งแบบการวางองค์ประกอบแบบ
Anyway, it's not for sale.
ไหสูงต่ำอะไรแบบเวลาวางอะคือมันเหมือนรกทกเละเทะนะแต่มันสวยงามคือเหมือนเขามีการเล่นสีเล่นอะไรด
Right on time. Okay, look. 600 rupees. And keep the change.
้ วยอะค่ะอันนี้ก็คือแบบความ
Hey, wait! Hey!
เจ๋งของ ค่าย Naughty Dog ที่ก่อนรัฐเห็น
We need a guy.
Oh?
นะใน การเล่นแล้วก่อนรัฐเนี่ยเป็นคนที่เล่นแล้วชอบเดินเดินแล้วก็ดูชมนู่นชมนี่คือเล่นทุกเกมอะก่อนรัฐจะไม่ได้วิ่งเพื่อพุ่งตามเนื้อเรื่องค่ะก่อนเราจะชอบดูองค์ประกอบแบบพวกแบบเดินไปถ้าเป็น
And what'll that cost me?
Open World เนี่ยก็จะชอบเดินเล่นอะดูตลาดดูร้านดูอะไรแบบเนี้ยเป็นคนที่เล่นแล้วเป็นแบบนี้ตลอดแล้วหรือว่าเล่นเกมแนวที่มันเป็นทางตรงอย่างเดียวอย่างจะ Battlefield หรืออะไรอย่างเงี้ยCall of Duty อะไรอย่างเงี้ยเล่นเป็นทางตรงมันก็จะมีไงพวกแบบ ดินตึกพังพวกอะไรที่เขาทำเป็นแบบว่าเวลาแบบคลานเคินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมในเทิงในท่อเราก็จะมีแบบให้เห็นตะไคร่น้ำเห็นอะไรพวกเนี้ยคือเขาเก็บรายละเอียดอะ เวลาเราเล่นเนี่ยก็เราจะชอบดูตรงนี้มากเลยเพราะว่า บางค่ายเนี่ยเขาจะแบบเก็บรายละเอียดตรงนี้มากๆนะแล้วก็ค่ายเนี้ย Naughty Dog เนี่ยเป็นค่ายหนึ่งที่ก่อนเราเล่นแล้วก็เรารู้สึกว่า2เกมที่ก่อนเราเล่นเนี่ยก่อนเราไม่ผิดหวังอะก่อนเราเล่นแล้วก่อนเรารู้สึกแบบ โอ้โหแบบขยันเนาะเล่นไปแบบ โอ้โหตะไคร่น้ำแบบคือเหมือนกับเวลาเราเคยไปแบบตามนครวัดอะไรเงี้ยมันก็จะมีส่วนแบบต้นไม้พันขึ้นมามีส่วนที่มีเหมือนตะไคร่เกาะมีอะไรแบบนี้ค่ะคือเขาแบบ โอ้โหต้องทำรีเสิร์ชหนักขนาดไหนแล้วก็ต้องมาจัดองค์ประกอบอะไรให้มันสวยงามอีกอย่างเงี้ยซึ่งมันยากมากๆค่ะที่กับรัฐดูนะกับรัฐก็เลยแบบ เทใจให้กับค่าย Naughty Dog นะคะในเรื่องของการจัดองค์ประกอบพวกแสงสีพวกลูกเล่นอะไรแบบนี้แล้วก็เรื่องบทที่ทำให้มันเหมือนกับหนังอะ พยายามทำบทให้มันรู้สึกมีความเป็นเหมือนเราดูหนังเรื่องหนึ่งเนี่ยค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่าชอบค่ายนี้มากๆนะคะแล้วก็คงจะติดตามเกมของค่ายเนี้ยต่อไปนะก็หวังว่าคงจะมีซีรีส์ Unchart ออกมาให้ได้เล่น และหวังว่าคงจะมีลูกทาทานออกมานะ ลูกนาธานจัดมาเลย <laughs> ซีรีส์ Unchart นะ แล้วก็ส่วน The Last of Us เนี่ยมันต้องมีภาค 3 อยู่แล้วแหละดูจากภาค 2 มันเหมือนยังจบไม่สุดอะเหมือนกับว่า มันน่าจะมีต่อถึงภาค 3 ค่ะ เพราะว่าดูจากภาค 2 แล้วนะ คือจบแบบ เอลลี่เขารู้สึกผิดที่เขาทำลงไปแล้วเขาเสียทุกอย่างเพราะการกระทำที่เขาเลือกค่ะ เพราะนั้นเนี่ยมันคงจะมีการต่อในภาค 3 ถึงจุดจบที่เกิดขึ้นกับเอลลี่ว่าเอลลี่เนี่ยจะทำอะไร เขาจะกลับไป คือเขาอาจจะต้องกลับไปเพื่อจะเป็นวัคซีน อาจจะมีคนที่สามารถทำวัคซีนได้แล้วเอลลี่ก็อาจจะต้องกลับไปเพื่อที่จะพลีชีพตัวเองหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ยมันก็เลยดูน่าติดตามเหมือนกันค่ะ โอเค เมาส์จบแล้วนะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนเลยก็ขอลาไปก่อน ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าจะเอาอะไรมาโม้ให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ